เพื่อนๆจ้ามื้อนี้สาวตุ๊กตาสิพามาเบิ่งแม่น้ำปลาจีนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือแม่น้ำปลาจีนเนาะนี่น้ำมันก็สิน้ำแบบน้ำไหลมาจากทะเลจ้ะอาจสิมาแบบหนูก็บ่รู้ว่ามันมาจากไสเหมือนคล้ายๆว่ามันมาจากแม่น้ำบางปะกงจ้ะพี่น้องน้ำก็สิมีไหลขึ้นไหลลงเพราะว่าน้ำทะเลมันหนุนมาจ้ะจ้ะพี่น้องทางพุ่นทางพุ่นก็อีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่น้ำกำลังขึ้นจ้ะพี่น้องผักตบกะสิไหลมาแบบนี้จ้ะโอ้จ้ะมีปลาด้วยจ้ะพี่น้องนะตกปลาอยู่บ่จ้ะอันนี้ข้างๆบ้านเพิ่นก็สิมีปลูกข้าวโพดนะจ๊ะเนาะอันนี้หาดปู่กับย่าเพิ่นก็ปลูกหมากฟักไว้พี่น้องหมากฟักหรือหมากแฟงอะจ้ะพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ถ้าผู้ก็จะเป็นบ้านปู่กับย่าจ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิปลูกผักบุ้งไว้จ้ะปลูกไว้กินเองมีผักบุ้งมีหมากฟักหมากแฟงนี่แหละจ้ะเดี๋ยวไปทางพุ่นเพราะเป็นต้นไม้ก็สิเป็นหมากต้นละมุดจ้ะพี่น้องอันนั้นเพิ่นก็สิปลูกมะเขือยาวไว้จ้ะพี่น้องแล้วก็ปลูกกะเพราโหระพาเนาะไว้กินเองจ้ะพูนดินเพิ่นจะหอดพุ่นละพี่น้องบ้านปู่กับย่าจ้ะพี่น้องไปหนูสิพาไปเบิ่งต้นละมุดจ้ะพี่น้องนี่จ้ะละมุดจ้ะพี่น้องละมุดมันกำลังออกมันออกหลายสุดแล้วจ้ะเพิ่นปลูกเลยละเพิ่นปลูกไว้หลายต้นจ้ะพี่น้องอาจสิหลายปีละสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีนะจ๊ะพี่น้องหวานหวานในยามมันสุกจ้ะพี่น้องทางพุ่นกะมีต้นต้นสโหนจ้ะพี่น้องริมแม่น้ำปู่ย่าเพิ่นก็ปลูกไว้เดี๋ยวเพิ่นขายซุปีจ้ะพี่น้องนี่จะต้นมะเขือยาวมะเขือยาวมะเขือเปราะจ้ะพี่น้องเพื่อนๆมะเขือยาวจ้ะ มาจ้ามะเขือยาว ปลูกไว้กินเองจ้ะพี่น้องบ่ได้ขายเด้อปลูกไว้กิน ลูกหลานมาเพิ่นก็สิเก็บแบ่งให้ลูกเพิ่นจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ ทางนี้ก็เป็นกะเพราจ้ะ ต้นบานไม่รู้โรยจะเป็นกะเพรา ดอกเลาเรื่อง เพิ่นรู้สิพาไปเบิ่งต้นอันนั้นมะระขี้นกจ้ะพี่น้อง หลายหลายจ้ะพี่น้องกำลังแบบ มันเกิดเองอะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมะระขี้นกมันเกิดเอง มันก็สิออกมาอยู่หลายคักว่าพี่น้อง เก็บยอดมันจ้ะพี่น้อง เก็บยอดมันมากิน โอ้มันเกิดเองจะออกดอกออกลูก ละมุดกับกำลังออกลูกจ้ะ นี่จ้ะ ดอกมะผักบุ้งงามงามจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งจ้ะ มื้อนี้บ่แดดจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่ลมร้อนจ้ะเหมือนฝนสิตกจ้ะ อันนี้คือบรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง ตอนหาโมงแลงจ้า สำนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวตุ๊กตาเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ สาวตุ๊กตากับศิลาไปสำนี้เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ